สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ TodBotRien นะครับ ทาง TodBotRien มีโอกาสได้ฟังคุณพอล ภัทรพลพูดเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ซึ่งมีหลายประเด็นที่น่าสนใจมากก็เลยอยากจะสรุปนะครับ แล้วก็ TodBotRien มาให้ทุกท่านได้ฟังกัน เราไปเริ่มกันเลยนะครับ คนเราเนี่ยจะเปลี่ยนต้องเกิดจากการรับไม่ได้ หากคุณยังรับได้กับการใช้ชีวิตเดิมๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลง เช่น หากคุณรับได้กับรายได้ปัจจุบัน คุณก็จะไม่พัฒนาตัวเองเพื่อทำให้รายได้เพิ่มขึ้น หากคุณรับได้กับสุขภาพและน้ำหนักปัจจุบัน คุณก็จะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน และไม่เริ่มที่จะออกกำลังกาย ดังนั้นทุกคนจะเปลี่ยน ต้องเริ่มจากการรับไม่ได้จริงๆก่อน หาต้นแบบที่ดีเป็นแรงบันดาลใจ หากพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีที่ง่ายที่สุดคือการหาต้นแบบที่ดีหรือแรงบันดาลใจ เช่น หากต้องการการมั่งคั่ง ก็ต้องหาต้นแบบที่เขามีวิธีในการสร้างความมั่งคั่ง แล้วใช้หลักการ reverse engineer หรือการชำแหละออกมาว่าต้นแบบนั้นเขามีวิธีการอย่างไร ศึกษาปัญหาและพัฒนาให้ได้ สามารถดูง่ายๆจากคนที่เขาสำเร็จ เขาทำอย่างไร ซ้อมขนาดไหน ลงทุนในอะไร และเขาใช้ชีวิตอย่างไร อันนี้คือสิ่งสำคัญมากนะครับ ที่เราจะต้องหาต้นแบบ เพื่อดูว่าเขามีวิธีการยังไง แล้วลอกเข้ามาเลย ทำอย่างต่อเนื่อง ประเด็นต่อมา ยกระดับค่าเฉลี่ยของชีวิต แน่นอนเลยครับว่าหากคุณต้องการเป็นคนเก่ง คุณต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่เก่งกว่าคุณ ดีกว่าคุณ เพื่อยกระดับค่าเฉลี่ยชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเทคคอร์ส การพัฒนาตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นนะครับ จะเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเสพเสมอ อยากเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนค่าเฉลี่ยตรงนี้ให้ได้นะครับ และประเด็นสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆ น้อยคูณนานเท่ากับมหาศาล สิ่งที่อยากฝากทุกท่านไว้นะครับว่าคุณจะทำเรื่องราวดีๆเรื่องใดก็ตามเพียงแค่ 0.1% หากทำต่อเนื่องไป 1 ปี คุณก็จะเก่งขึ้น 3.7 เท่า ซึ่งแค่นี้ก็ดีมากแล้ว และก็อยากให้ทุกท่านจำไว้ว่าชีวิตตอนนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ผ่านไป 3 ปี 5 ปี 10 ปี ชีวิตของคุณจะพัฒนาอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือความลับน้อยคูณนานเท่ากับมหาศาล บ่อยครั้งที่ทาง TodBotRien มักจะพูดว่าคนเราอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือเรื่องของวินัย วินัยคือการทำซ้ำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องในเรื่องที่เป็นประโยชน์ แล้วชีวิตคุณจะพัฒนาอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ TodBotRien ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TodBotRien ทาง Facebook TikTok YouTube และ Instagram แล้วเรามา TodBotRien ในทุกๆวัน ฝึกวินัยให้กับตัวเองทำซ้ำๆสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ